เร็ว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 พี่น้องมาเด้อมาเด้อ มากินข้าวกับอังหยา เอ้ยพี่น้องกินข้าวไหมอังหยา
ฮัลโหล
โอ้ยฮัลโหล
มาเลิกกินข้าวพี่น้อง
ได้ยังกินคะ
ปนปลาทู
กับอะไรคะ
ฟิชทู
ฝีมือใครทำคะ
อังญ่าพาเพลินครับ
อืม มาเด้อพี่น้องมาเนี่ย
ใส่จันทร์คนมา
เห็นกว่า
<laughs> เขาบ่ เขาไม่แย่งเจ้าดอกแย่
น้องสาวของย่า นั่งนั่งไม่สวยเลยนั่งที่สวย
ครับผม
อืมขาอ่อนแซ่บ
ขอโทษค่ะ
กินไรล่ะ
sorry
เออกินอะไรเด้อ ผู้เฮ็ดน่ะกินอะไร
แซ่บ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 
แซ่บบ่ป่นอังญ่าเฮ็ด
แซ่บมันต้มปลา
ใครแน่
เทื่อแรก
ไอ้เนี่ยนี่
ครับ
บ่เคยกินบ่อังแต่บ่เคยเห็นกินเทื่อแรกอังญ่า
เพิ่นกินข้าว
คิดว่าเฮ็ดเป็นตะไคร้ทอด
อืม
เอาก็ไม่ยังกับกุ้งไข่บ่
เจ้าไม่เก่งตะข่อยก็ข่อยอ่ะ
ข้าวเที่ยงล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นข้าวบ่ายน่ะกินข้าวนำอังญ่าเด้อ
ก็เสร็จแล้วก็จะจับขึ้นไม่ให้กินได้
ขัว
โอ้ย
ขัวพี่ก็ครึ่งชั่วโมง อืม
เป็นได้แซ่บบ่พี่ไม่เจ้าของ
เอาครัวพริกครัวฟ้าวๆอัน
อืม
มันกัน สุกแดดบ่สุกแดดแล้วเขาก็ค่อยๆเฮ็ด
อืมอืม
โอ้ทำอะไรต้องค่อยๆทำใช่ไหม ฟ้าวไม่ได้ใช่ไหม
ไม่อย่างที่ สม่ำเสมอไม่อย่างที่สุกพร้อมกัน
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
มันจะไม่ไหม้และมันจะไม่กระเทิน
อืม
มันจะพอดีพอดี
นี่บอกคนให้เขาว่าเป็นคือรู้บ่
นี่คือวิธีการ
บุรุบบุบบับจะไปอ้อยอิงอยู่กับ
คือคือวิธีการขัวพริกที่ถูกต้องเนาะอังญ่าเนาะ
ห่วย
ตามหัวพริก
ภาษาไทยวรคำพูดคำว่าห่วย
แปลว่า
ฮะ มาจับ มันผ่าเส้นสม
ขาดตำบักหุ่งเนาะอังญ่าเนาะ จริงๆต้องมีตำบักหุ่งเนาะไม่สิแซ่บ
เขากันกับคนอยู่บ่
จะไปอ้อยอิงอยู่กับ มันนั่ง
ข้าวสวยต้องมีตำบักหุ่งไหมแบบนี้
กินเป็นอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อฮื้อลุงพาไปกินตำปลากินตำบักหุ่งเนาะ
นี่ใส่
เออเดี๋ยวลุงพา
กินไก่กัน ไปสอนไปบวกไปเนี่ยเขาสังคม กินเขาต้องขาหมูนางโปยใส่ใส่ใส่ไปไหนอยู่
ที่เคยจม
ต้มสัก
เป็นยังไงล่ะถือจม
จนให้ให้ไหม
จุ๋มจิ๋ม
นิสัยบ่ดี เอ้ยอ้ายจมปานนี้ก็ยังบ่ฟัง
เอาจานร่องซุป
ซุ่มเข้ากัน
ว่าบาปกูมาสู
เอาซุปผมปากเนี่ย <laughs> พี่ซุปบ่
เมื่อเมื่อไก่บางพี่น้องเมื่อยังอยากกินข้าวแต่แซ่บแต่แซ่บ
เขาลืมหมกพริก หมกถั่วพู
เนี่ยป่นตักใส่สิอันยะมันค่อยเขามันก็บ่ใหญ่ลง ตักใส่ถ้วยลาเนี่ยอืม
นั่นซุมเข้ากัน
อยู่โควิดอยู่โควิดต้องตักกินถ้วยไผถ้วยไผถ้วยมัน
ข้าวเหนียวไหม มันเหนียวนะ
แม่นบ่
แมนอยู่โควิดเขาต้องตักกินถ้วยไผถ้วยมัน
แม่นอยู่อ๋อ
มันตัก
หัวเบิดมื้อแล้วบัดนี้เอ้า
เอ้า
มันหยังมาเนี่ย
หัวอย่างมันเนี่ย
อารมณ์ดีมื้อนี้อารมณ์ดี แค่แค่แค่อ้ายมันอ้ายอ้ายนอนอยู่ว่าแดดไล่อ้ายลุงอ้ายว่าแดดไล่
พี่พ่อหยังอีก
นี่จะหัวจัน
ซื่อก็หัว มา
อยากหัวหยังอีก ไม่อยากหัวหยังเหรออยากหัวหวังใดข่อยเอา
ยังหัวจันเด้อ
อืม
อืม
เจ้าอยากหัวตัวพึ่งก็บกหัว
เรียกหัวเนาะเยี่ยมึงกระบงเหียนใส่
อ
อืมื
ม แล้วตัวนี้ก็เวิร์กพะยังแล้วล่ะ เอา กินลูก เพราะเป็นตัวตลกได้ไงเจ้ามาหัวข่อยเด้
อืม
อารมณ์ดี
เฮ็ดให้ยายกินข้าวแซ่บก็มีแรงใจเด้อเอื้อยกับอ้ายก็ดายอืม
อืม ทั้งกินทั้งมวนทั้งหัว
เฮ็ดเองพร้อมเด้มันเนี่ย
อืม มื้อนี้ปล่อยเพิ่นโชว์ฝีมือเลยมื้อนี้
เมื่อให้อย่างเองซื้อมาให้หลายเฮ็ด
ปนหัว
คนหวก
ต้มอึ่ง
มุกหวก
กินบ่เป็น
บ่
ว่าบาปคนละต้มอึ่ง
โลโลละสองร้อยห้าสิบนะหัวไอ้อึ่งอ่ะ
ว่า
มาแพง
เออฮอดสามร้อยพู้นแหล้ว
สองร้อยห้าสิบมื้อเช้า
ป้าด
จับไว้ขายเดี๋ยวไปขายให้
อึ่งนะ
แมน
โลสองร้อยห้าสิบ
ใช่
แม่น
ป้ากูสิไปหาจับอึ่งไว้จะขาย
ไปไต่ตั่วอังยะ
ฮะ
ฝนตกมาก็ไปไต่อึ่งไว้ท่าเลย
จะไปหาเหรียญบ้าบังเขาใส่อึ่งหน้าเขาไปเหรียญไตอึ่ง
ป้า
นั่น
ไม่รู้ท่านเด้
มึงตายใหญ่จะปาก
จะไปจ้าง ไปจับอึ่งสองร้อยห้าสิบเหรียญมื้อเช้าตลาดเทศบาล
พอดีล่ะจะได้ไปเล่นบาวไต่อึ่งน้ำ
อืม
อืม
ตกต่ำตกสูงใส่ น้ำหาอ่างยาเสียตกอยู่ตม
บวกได้ไงเอกสิลงบวกนั่นล่ะ ขอบคุณได้บวก เก็บอึ่ง
อืมผู้ใดอยู่ข้างหลังที่ห้องไปดีฮะ
บ้าเลย
บอกตั้งแต่กกขามเลย มันยังอยู่ในกกขามจะคือบอกดีแท้
หันไปหาตัวกกถามสิ
อ่า เขาก็บอกไป
กูก็ว่าพ่อเดี๋ยวหัวอีห่า
ใส่ยังมันไม่ผล
โอ้โห งานมาโซ่ตะของ
ซุมข้าวกินบ่แม่มน่ะ
กินแบบสุภาพ
อาหารบ้านๆ เผ็ดบ่เผ็ดอย่างนี้สิหัวค่ะ
พี่จุ๊บให้ข่าวอ่ะ
หัวขาสองหัวสามหัว
เอากินเห็ดเป็นเป็นเนาะเอาบักพริก
เอาขาขาเพชรเป็นอยู่อ่ะ
เผ็ดแล้วเนาะ
ว่าให้งุด ว่าให้งุดขากับเพชรเป็น
เอาลองซิมเบิ่ง
เอาลองชิมให้แม่
กะสิหัวมันมาเป็น
อ่า
มันหึน
เอา
อืมแบบมันหึ่นน่ะล่ะ
ป่วยว่าขามันเพชรมันหึนโอ้
เขาบ่ว่าเผ็ดบ่ โกงตลอดเลย เจ้าของมันข่อยบ่
กัดใส่
เดี๋ยวเจ้าไปโพดแล้ว
โคตรใส่จัน
วัดเลาะเหนียวเดียว
เริ่มป่วยขางออกส่งอิ่มบ่เจ้า นะคุณนายของยา
นู่
กินข้าวแซ่บเด้ออังญ่า สุขภาพแข็งแรงเลยเด้
ก็มาปาดถุงกันมาไปอิ่ม
เออ
มันยัง
พี่น้องเอ้ยอังญ่ากินข้าวแซ่บจังเลย
บาดดาดปากเลยหนัง
เนาะ จุ้มลวกยังบ่อนสุกเลย
เออพี่จุ๋มเฮ็ดก็บ่เป็น
อืม
ลวกก็บ่สุกเจ้า
ตีกินเป็นเป็น
อืม
บ่แม่นได้
หือ
ค่อยได้เฮ็ด มันเจ้า
เจ้าเฮ็ดแตะป่นมันบ่
ลงกันนี่
เฮ็ดเบิด
เปลี่ยนผู้ลวกผักข่อยผู้เฮ็ด
อ่า เจ้าเฮ็ดป่นยายจุ๋มลวกผัก
ก็ถ้าเอิ้นผักลวกบ่ อันเขาเอิ้นผักต้มลวกมันสุกมันเละผักขาก็จะเฮ็ดมันเละเนาะ
ใหญ่นี่ก็ได้เฮ็ดพวกกระเทินนี่ก็ได้
นั่นเห็นบ่
ดีเกลือได้บ่เนี่ย
ก็ยังว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดให้มันแล้วไปเลยให้มันเรียบร้อยให้พวกกระเทินมันจะได้ตะโปงเฮียน
งาน สอนเอื้อยพร้อม
เอาไม่ให้เจ้าใส่
มันอิ่มไปแล้วเด้บัดนี้ อิ่มปัดดากไปแล้วอิ่มแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วแหละเพิ่น
ไปบ่เล่งหมู่
อืม
สาวแซ่สาวแซ่ ได้ดูเว้ย น้ำ โอ้ยสำลัก
แอวยัง
<laughs> ผู้ลังก้นสำลักคางาง
แอวยังดีเด้อพี่น้อง
<laughs>
มักแต่แอวนี่ล่ะเดี๋ยวซื้อไปขายอยู่
เดี๋ยวแก้วมาละ
พี่ไผ อันจะตีอันจะตีหนูเด้อหนูบ่ได้เหี่ยวใส่บอลเด้หนูใช้แพมเพิร์สอยู่อ้าย บ่ได้เหี่ยวใส่บอลเด้ล่ะใส่แพมเพิร์สอยู่ค่อยอ้ายนี่อะไร บ่ไทยเด้ ไม่กินป่นปลาทูน้ำเด้ฮะ
แซ่บคักฝีมือเจ้าของพุ่นกินมันเบิดเฮ็ดเองกินเองสบายเองอิ่มเอง เคบ่ <laughs> ทำเองกินเองชงเอง